ได้แล้วพี่น้องได้แล้วนี่โอ้อึ่งเด้อนี่
งมเลยพี่น้องงมเอา
นี่งมเอาเลยพี่น้อง ได้แล้วแต้มหนึ่งมาอ่าพุ่นนะ
สองโตสองโต
สองโตเลยสองแต้มเลยเนาะสิใส่วิธีล่ออึ่งมาหา เฮาสิตั้งของไว้เนาะนี่
อึกเลาะ
ทีมงานเฮากำลังตั้งของไว้ หลังจากนั้นแหละสิ ปะให้มันห้อง
ปิดไฟได้มาดิได้ตักไว้
ปิดไฟแล้วนั่งรอถาปะให้มันห้องมันเอิ้นหมูมันมา มาหาลีเดอร์ เอฟ ซี เด้อนี่นี่มันเต้นมาหาหมูมันเนาะ
นี่ เอฟ ซี
เออ
อึ่งเลาะอึ่งอึ่งเลาะอึ่ง
นี่นี่นี่โอ้ยมันได้ยินเสียงแล้วมันเต้นมาเนี่ย
อืมเต้นเต้นมา
จับปั๊บหลดนี่ เรียบร้อยนี่ ได้อีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วนี่โอ้ย อึ่งเผาพี่น้องตัวแม่นะเพิ่นว่าเนาะ
ตัวแม่พี่น้องตัวแม่มันที่ใหญ่
เจิบเรียบร้อย
ตัวแม่ที่ใหญ่พี่น้องตัวแม่ที่ใหญ่เด้อคุณคักคุณคัก
คุณเนาะ คุณ
อันนี้เขาเลยพี่น้องเอ้ย
คือว่าเฮากะมานอยู่ได้พี่น้องพุ่นน่ะป๊าด
มาแล้วเสร็จเมนูต้มอึ่งพี่น้อง
โอ้ยพุ่นน่ะ นั่นน่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนเนาะ เอฟ ซี ที่อยู่ ฝั่งลาวและก็ฝั่งไทย มื้อนี้ทีมงานบ้านนาพาเพลินของพวกเรา ออกหาอยู่หากินได้มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายบุญบั้งไฟเด้
ไปเบิ่งจักบ่ลองนั่ง
มื้อนี้แม่นแม่นมื้อฝนตกเนาะฝนตกแฮงหอบทำอิดเลยอยู่ในเขตบ้านบ่อหินกาว เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตทีมงานบ้านนาพาเพลินพวกเราก็เลย ออกมาหาจับอึ่งได้มื้อนี้พี่น้อง
อยากมา
ถือว่าพุ่นน่ะเสียงอึ่งพุ่นน่ะอ๋อตัวอ่อนซอนเด้ฝนตกแห้งมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกแห้งผ้ากระห้อง อึ่งออกมื้อนี้ ฝนนักกระเซ้านี่
มีกระต่องมีกระต่อง
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะเยอะบังเยอะบังตุ้ย ตุ้ย
โอ้ยทางพอนี่ได้พอนี่
อ๋อตัวน้องพี่น้อง
จับของจับของจับของ
อ๋ออึ่งพุ่นน่ะสลาบเห็นบ่เห็นบ่
พี่ลงพี่ลงงมบ่ ทำมาก่อนทำมาก่อน
นี่เนาะตอนนี้ทีมงานเฮามาฮอดแล้ว เฮานำเสียงอึ่งมาเนาะห้องโกกากโกกากอยู่น้องตัวนี้
พี่ลงงมเด้อ
อ๋อตัว ออนซอนเด้ ตอนนี้ทีมงานเราตอนนี้ทีมงานเรากำลังลงไปเอาเนาะ ว้าออนซอนดิพี่น้องอึ่งมันออกดิฝนตกมานี่ งมเอาในน้ำได้บัดนี้เด้พี่น้องโอ้บ่ง่ายเด้อจับอึ่งนี่เด้อ
บ่มีกระตอกพี่น้องเอ้ย
เออเพราะว่าพวกเราลืมเอากระตองมา ก็เลยว่าสิได้ใส่วิธีงมเอา
อ่ะตัวหนึ่งละ ตัวหนึ่งได้หนึ่งแล้ว
นี่ได้แล้วมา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 จับโซ่ก่อนได้แล้วพี่น้องได้แล้วนี่โอ้อึ่งเด้อนี่
งมเลยพี่น้องงมเอา
นี่งมเอาเลยพี่น้อง ได้แล้วแต้มหนึ่งมา
ใส่ของใส่ของ
ใส่ของไว้เลย อืมทีมงานเขานี่แน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย ทีมงานเขานี่งมเอาโลดงมเอาในน้ำโลด เพราะว่ามื้อนี้แม่นอ่าฝนตกเนาะฝนตกแห้งอีหลีสำหรับเขตบ้านบ่อหินกาวมื้อนี้ก็ถือว่าตกตกแห้งในรอบปีเลยมื้อนี้ ในรอบต้นปีเลย ถือว่าก็ถือว่าตกแห้งในรอบของเดือนสี่เดือนห้าเลยมื้อนี้เนาะ ถือว่าอึ่งออกบาดนี่เนาะ สัญชาตญาณของอึ่งเนาะเวลาที่ฝนตกฟ้าห้องแล้วแม่นว่าอึ่งจะออก ออกจากการจำศีลเนาะเพราะว่าอึ่งนี่เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่ออกมาหากินแล้วออกมาวางไข่แล้วก็สิแม่นเขาจำศีลคือเก่า ถือว่าอึ่งนี่ก็แม่น โอ้อาหารรสแซ่บเลยแหละ ที่มีกินปีละเถื่อเนาะสำหรับสำหรับบ้านเฮาเนาะได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วเออพุ่นนะ
สองโตสองโต
สองโตเลยสองแต้มเลยเนาะอันนี้ก็เป็นอึ่งเนาะ
อึ่ง
เนี่ย
สองโตพี่น้องสองโต
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อึ่งยังเขาเอิ้น
อึ่งเผาอึ่งเผา
อึ่งเผาเปล่าตัวนี้อืมนี่ว้าวเถอะ
อึ่งเผาอึ่งเผา เข้าเนาะพี่น้องเนาะได้อยู่แล้วเนาะ
ได้อีกแล้วสองแต้มเลย ถือว่าเซตมาอีกหนึ่งแต้มเนาะนี่เนาะ อึ่งเผาพี่น้องโอ้พุ่นเอาเด้อ
ตัวผู้พี่น้องตัวผู้
ตัวผู้เด้อนี่
เขาตัวแม่ที่ใหญ่พี่น้องเด้อ
เอออันนี้ตัวผู้ป่ะ
ตัวผู้นี่ตัวผู้
ถือว่าอึ่งนี่ถือว่า จับบ่ได้ยากเลย
บลัก
มันมันคุ้นเนาะอึ่งนี่ถือว่ามันมันมันคุ้นเนาะ ถือว่ามันจะขึ้นตามหนองแล้วก็ขึ้นตามแคมหนองที่มีน้ำหง จับปรับโลดเลยจับนี่ ถือว่าเฮาคอยจับเอาก็ได้มันจะบ่ลักคือพวกกบพวกเขียดมันได้ คันมันออกลายนี่ก็ถือว่าเอาง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่ลักบันไดมันคุ้น โอ้ถือว่าเสียงฟ้าห้องนี่ ขับสนั่นเลยเนาะ เอฟ ซี เอ้ย แม่บัดได้นี่เห็นหมด <laughs> เสียงฟ้าห้องห้องแห้งอีหลี สันพ่ออึ่งจึงออกเนาะฝนก็ตกแห้งอีก ตัวเสียงอึ่งของเราตอนนี้ทำงานเลยเนาะ โกกากโกกากในของเลยนะ เราจะใช้เทคนิคพิเศษเมื่อนี้เนาะ หลังจากที่เราได้เลย เราจะเอาอึ่งนี่ไปตั้งไว้อยู่แคมน้ำ ให้มันล่อเอาหมูมันมาเนาะ
เดี๋ยวเขาเขาได้ยินเสียงอื่นเขาจะได้เขาคนมีคนมากไปมากไป
แล้วเราก็สินั่งจอบเอามื้อนี้สิลองเบิ่งก่อน ถือว่าตอนนี้เราสิหามาฮอดหนองเลยเนาะซึ่งบริเวณนี้ทุกปีทุกปีแม่นอึ่งจะหลายเนาะอยู่ในหนองนี่เราก็เลยว่าสิใช้วิธีล่ออึ่งมาหา เราสิตั้งของไว้เนาะนี่
เลาะ
ทีมงานเรากำลังตั้งของไว้ หลังจากนั้นแล้วสิ ปะให้มันห้อง
ปิดไฟได้ไหมดีไปตักเลย
ปิดไฟแล้วนั่งรอถาปะให้มันห้องมันเอิ้นหมูมันมา เดี๋ยวก็สิลงมาจับเอาอยู่ในหนองนี่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อว่าเราสิได้หลายบ่มื้อนี้ แน่นอนมันต้องลงมาแน่นอนเนาะ โอ้บรรยากาศตอนนี้เนาะฝน ฝนก็ตกอยู่โปรยปลายเนาะ ฟ้าก็ห้อง โอ้แม่บ่ได้นี่เสียวสันหลังนี่เด้อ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 ทุย นี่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 
อึ่งบ่
อยู่ปลายแสงไฟนี่เลย
อึ่งบ่
อึ้งอึ้งอึ้ง
ไม่ใช่ปะ
นี่นี่เต้นอยู่ก็ได้ก็ได้นี่นี่อึ้งนี่นี่
โอเคเลยเลยเลย
นี่เห็นบ่นี่โอ้มันมาหาลีเดอร์
เห็นเห็น
เอฟ ซี เด้อนี่นี่มันเต้นมาหาหมูมันเนาะ
นี่ เอฟ ซี
เออ
อึ่งล่ออึ่งอึ่งล่ออึ่ง
นี่นี่นี่โอ้ยมันได้ยินเสียงแล้วมันเต้นมาเนี่ย
อืมเต้นเต้นมานี่
โอ้วิธีเฮานี่ถือว่า ได้ผล
อึ่งล่ออึ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ได้ผลเอาอึ่งล่ออึ่งได้มั้นี่
อึ่งล่ออึ่งมื้อนี้
อ๋อได้ละสามสี่แต้มเลยได้มั้นี่
ไฟเนี่ยนี่คือไฟแห่งดีคือไฟคือไฟแล้วมึงบอกไปนำหรือว่ามึงมึงไปส่องอยู่เทิงก็ได้
แม่นบ่
วันเขาอึ่งล่ออึ่ง
อืม พานกระทุยเพิ่นบอกว่าให้ปิดไฟเนาะปิดไฟแล้วล่อมันมาเพราะว่าเฮาเยื้องไฟนี่มันก็สิบ่ฮ้องหั้นนะเวลาเฮาเยื้องไฟลงมาแล้วมันสิบ่ฮ้องบัดเฮาย่างไปปึ๊บแล้วมันสิฮ้องเลยหั้นนะ
นั่งเผาได้แล้ว นะแบบนั่งเผาได้แล้วบัดนี้
เดี๋ยวเฮาสินั่งเผาเท่านี้แล้วบัดนี้เอาเดี๋ยวเฮาสิปิดไฟเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะถือว่าตอนนี้เฮาปิดไฟเนาะเฮาเอาอึ่งมาล่ออึ่งเฮาเอาของอึ่งมาตั้งไว้แคมป์น้องแล้วเฮาก็ปิดไฟตอนนี้ถือว่ามืดตึ๊บเลยเดี๋ยวจะได้เฮาสิไปจอบเบิ่งอยู่ในของเฮาว่าสิมีอึ่งมาหลายบ่มาให้พวกเฮาจับมื้อนี้เนาะตอนนี้ถือว่าโอ้มืดตึ๊บเลยเพราะว่าพวกเฮาปิดไฟเลยหนังจอบหนังเผาน้องก่อนมื้อนี้
สัมผัสที่อยากสัมผัส
ถือว่ามื้อนี้แม่นมื้อฝนตกทบิดเนาะในรอบของปีฝนทบิดเลยทีมงานเพิ่นก็มาหาอึ่งมาหลายได้อมื้อนี้แสงไฟเซลๆอยู่นะสมบุญเนาะมื้อนี้เนาะคนมาหาอึ่งหลายอันนี้ก็อ้ายเพิ่นก็จับกระเป๋าบักใหญ่มานี่เพิ่นเกี่ยมมาใส่เอาอึ่ง
ได้จักตัว สามสี่โต
หาก็ได้น้อยนึงซึ่งข่อยก็ได้
น้อง น้องกูมีน้องมีน้องหนึ่งถามดิ
ถือว่า
น้องหนึ่ง
พวกเฮาก็ได้สวนกันกับหลายทีมเนาะพุ่นน่ะแสงไฟเพิ่น
มันมีโตอยู่
อ๋อมาหลายคนได้มื้อนี้ลงไปจัดไปนี่เนาะแผนของพวกเขาสำเร็จเลยพี่น้องมันมาลีนี่เนี่ยจับปั๊บเป็นอะไรเรียบร้อย
อันนี้อึ่งอันนี้คืออึ่งล่ออึ่งเนาะพี่น้อง
เรียบร้อย <laughs> อึ่งล่ออึ่งพี่น้อง
อึ่งล่ออึ่งเอาเสียงล่อเสียงคือว่าล่ะ
อืม อ่าเอาเสียงเอาเสียงอึ่งล่อล่ออึ่งมา
เออ ล่ออึ่งมา
ใส่ไปแล้ว
เขาก็นั่งยังไปใส่ใกล้กันได้พี่น้องเลยเอาทีละโตสองโตอยู่แล้วเขาบ่เก่งคือหมูเนาะไปไว้ไปบ่ไว้คือหมูนะ
พวกเขาใส่วิธีอันนั้นนะเอาอึ่งล่ออึ่งเนาะตอนนี้นี่เขาตั้งอึ่งไว้เนาะแล้วก็บ่แม่นว่าล่อแต่อึ่งได้บัดนี้ล่อคนพร้อม <laughs> เพราะว่าอ้ายเพิ่นได้ยินเสียงอึ่งเพิ่นก็ย่างมาหาคือกันถือว่าวิธีของพวกเฮานี่บ่ได้ล่อแต่อึ่งเนาะล่อฮอดคนเลยคนก็ได้ยินเสียงอึ่งก็คิดว่าอึ่งออกอันน่ะยังบ่ได้ถูกจับเนาะก็คิดว่าอึ่งลิ้นน้ำหั่นนะก็ว่าก็เพิ่นก็ตามเสียงอึ่งมาคือกันแต่ว่าบัดความจริงแล้วเป็นอึ่งของพวกเฮาเนาะที่อยู่ในของที่พวกเฮา <laughs> เอามาล่ออึ่งถือว่าบ่แม่นอึ่งล่ออึ่งอย่างเดียวได้อึ่งตัวออดคนผมมื้อนี้บ่ธรรมดาคือตอนนี้เฮาเข้ามาหาบริเวณที่เป็นสวนมันเนาะสวนมันก็คือเพิ่นดุดไว้แล้วนี่เป็นร่องเป็นร่องนี่เนาะโอ้ตอนนี้เนาะถือว่าเฮาเห็นอึ่งแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะโอ้อึ่งเผาด้วยนี่พุ่นน่ะเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งได้นี่อ้าโถอึ่งด้วยนี่อึ่งเผานี่โตบักใหญ่เลย เอฟ ซี อ้าออนซอนเด้พุ่นน่ะนี่นี่นี่อึ่ง ถือว่าคือว่าอะไรเนาะ ฝนตกใหม่เด้อึ่งมันออกมาหากิน จับอึ่งนี่บ่ได้ยากเด้จับอึ่งนี่เพราะว่าอึ่งนี่จับง่ายๆมันคุ้นนะ มันบ่ได้ยากสำกบสำเขียดเลยนี่ เยื่องสักก็ยังบ่ไป นี่เนาะจับปั๊บโลดนี่ เรียบร้อยนี่อ้าวตะ โอ้อึ่งแม่ไข่เด้นี่ นี่เนาะนี่ นี่อืมนี่ นี่นี่อึ่งอ้าวตะตัวเล่อยู่นี่คน คนอืม คืออึ่งบางโตเนาะเวลาที่มันออกมาหั่นนะมันจะบ่ฮ้องเนาะเฮาก็สิหาโตมันบ่เห็นเลยนี่เนาะตัวอย่างคือตัวนี้นี่ออกมานี่บ่ฮ้องนี่เสยมั่งอยู่นี่ อ๋อ คือว่าเฮาก็สิอาศัยแบบเวลาเยียงไปแหละแสงโคมเฮามันตอบกับแสงตาอึ่งจังซี่นี่เนาะหมอนี่บ่ฮ้องเลย จับปั๊บนี่เรียบร้อย เอฟ ซี ได้แล้ว อ่านี่มันอึ่งต้นปีเลย สำหรับเขตบ้านบ่อหินกาวเฮา นี่เนาะโอ้อึ่งบางโตก็ออกมาก็สิบ่ฮ้องเด้อ เอฟ ซี เด้อออกมาก็สิเงียบเฉยนะเฮาก็สิหาโตมันยากนะเพราะปกติเฮาเลี้ยงอึ่งนี่เนาะเฮาสินำเสียงมันนี่นี่เห็นบ่เต้นไปกระดุยกระดุยแต่ว่ามันบ่ฮ้องเนาะ นี่อ๋อคันปกติคันเฮาบ่ฮ้องเฮาก็สิจับมันบ่ได้เด้ นี่ได้แล้วนี่เนาะ นี่นี่ นี่เนาะอึ่งนี่มันบ่ฮ้องนี่เด้อ
บ่ฮ้องพี่น้อง
นี่นี่นี่ เอฟ ซี เอ้ยมันบ่ฮ้องแล้วมันออกมามันอยู่เฉยหาโตมันบ่เห็นนี่ อืม
ตัวแม่ตัวแม่พี่น้องตัวแม่เด้อจับก่อนจับก่อน
นี่เรียบร้อยเออ
โอ้
ตามสัญชาตญาณของอึ่งนี่
โอ้
เวลาที่ฝนตกใหม่ฟ้าฮ้องเลย
เด้อเอพีเด้อตัวนี้เด้อ
แล้วเพิ่นจะออกเนาะออกมาแล้วออกมาหลิ้นน้ำฝนมากินน้ำ แล้วก็ปกตินี่การหาอึ่งเนาะคันได้ยินเสียงอึ่งอยู่บนใดแหละแสดงว่าบริเวณนั้นน่ะมีหนองน้ำแหละ เพราะว่าอึ่งนี่มันจะ ไปหลิ้นน้ำเด้
ต้องรอไอ้ตัวทุกไอ้บุมองแล้วก่อนก่อน
เออ อันนี้คือวิธีหาอึ่งแบบง่ายๆเนาะถ้าได้ยินถ้าถ้าหากว่าเขาจะหาอึ่งเขาต้องไปหาบ่อนใดที่มันมีน้ำแม่นเขาเห็นอึ่งโลด แต่ว่าอึ่งบางโตคือแบบนี้เนาะออกมาแล้วผัดบ่ฮ้องหั่นนะ ออกมาแล้วผัดเฉยมั่งอยู่เงียบเฉยหั่นนะ เฮาก็สิหาโตนบ่เห็นบัดนี้ นี่เนาะ โอ้ตัวนี้อึ่งยางมันจะเป็นลายเนาะ
อึ่งยางเป็นลาย
เออคันอึ่งเผาเราจะเป็นสีแบบ
อึ่งเผาเป็นจุดๆดำๆ
เออเทาๆหน่อยหนึ่งเนาะ
ปากขวดเขาภาษาไทยเขาอึ่งปากขวดพี่น้อง
อืมอันนี้อึ่งยางเนาะ
อึ่งยางอึ่งยาง
ได้มาอีกแล้วเอามา โอ้ได้อีกแล้วเนาะพี่น้อง นี่เนาะโอ้เออนี่อึ่งยางเนาะตัวนี้ ตัวนี้เป็นอึ่งยางเด้อตัวนี้เด้ออืมมันมันบ่ฮ้องอะนะอึ่งมันออกมาแล้วมันบ่ฮ้องนี่ อ๋อ จับปั๊บนี่ บ่ยากจับอึ่งเนาะ เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว นี่สองโตเลยพี่น้องเอาเอาโตเอาโตทบิดก่อนนี่นะฮะหากก็ขึ้นมาได้นี่
มาเบิ่งข้ามขึ้นพ่อ
นี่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  ถือว่ายังโต
อันนี้อันนี้คือแม่ไข่พี่น้องอึ่งแม่ไข่เนาะ
เออตัวนี้อึ่งเผาเนาะ
อึ่งเผาอันนี้แม่ไข่นี่อันนี้ก็แม่ไข่พี่น้อง
โตยังมีขี้ต้มอยู่อ๋อแต่นี่นี่โตหนึ่งอยู่พี่
แม่ไข่
นี่นี่นี่
อันนี้ก็แม่ไข่พี่น้องอันนี้ก็แม่ไข่
อืม เทื่อในหอบหนึ่งในหอบปีหนึ่งเนาะอึ่งมันจะออกมา ออกมาหากิน ออกมาผสมพันธุ์แล้วก็ออกมาวางไข่เนาะสำหรับในหอบหนึ่งปี หลังจากนั้นแหละมันจะมันผสมพันธุ์มันไข่แล้วเนาะมันก็สิกลับเข้าไปจำศีลอีกคือเก่าเด้อึ่งนี่สัญชาตญาณของอึ่งปีหนึ่งเพิ่นออกมาเทื่อหนึ่งเลยนี่เนาะ เอฟ ซี เนาะเห็นอีกแล้วนี่เต้นกระดุยกระดุยอยู่นี่นี่โอ้ยบ่ได้ยากเลยเงียงอึ่งนี่มีแต่นี่มันจะเกินหะนะนี่นะนี่โอ้ยเอ๊บเอ๊บเอ๊บนี่เรียบร้อย จัดไปอีกหนึ่งผลงาน ได้อีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วนี่โอ้ยอึ่งเผาพี่น้องออกมาแล้วบ่ห้องนี่นะ
บ่ห้องตัวแม่เด้อพี่น้องตัวแม่นี่
อืมตัวนี้ตัวแม่นะเพิ่นว่าเนาะ
ตัวแม่พี่น้องตัวแม่มันสิใหญ่
เอ๊บเรียบร้อยเออคุณเนาะ
ตัวแม่ที่ใหญ่พี่น้องตัวแม่ที่ใหญ่เด้อคุณคักคุณคักอันนี้เขาเป็นตัวแม่คันคันตัวผู้สิน้อยพี่น้อง
คุณ เอออันนี้ตัวใหญ่นี่ตัวแม่เนาะ
ไอ้ตัวแม่ตัวใหญ่ตัวแม่เขาเอามาไข่
เออได้จัดไปอีกหนึ่งผลงานอ๋ออึ่งนี่
เอามาไข่
<laughs> บางตัวออกมาบ่ห้องก็สิหาตัวยากเลยตอนนี้เราเห็นอีกแล้วทุกคนเลยนี่เนาะ
อันนี้ตัวแม่เด้อพี่น้องตัวแม่อันนี้
อืมคือ
นี่คือบักแม่ไข่เลยพี่น้องอันนี้แม่ไข่พี่น้อง
เออจัดไปอีกหนึ่งผลงาน
จับง่ายพี่น้องจับง่ายจับง่ายคือกบกบมีไร
จับบ่ได้ยากเนาะเออ
กบมีไรคุบพี่น้อง
เออนี่จัดไปอีกหนึ่งผลงาน
หนึ่งผลงานพี่น้อง
อืมโอ้คือว่ามันก็บ่ได้ยากเนาะ
บ่ได้ยากที่การหาอื่นพี่น้อง
ได้หลายเติบเลยเด้นี่
ขอเพียงแต่ฝนตกฟ้าห้องพี่น้อง
เออมันจะเกินหะนะมื้อนี้
เออ
มันจะเกินหะนะด็อกเตอร์
อย่าเกินบ่เบิ่งกับพี่น้องเบิ่งบ่
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เขาก็พอได้พอตบอยู่ได้พี่น้องเลย
คือว่าเฮาก็มานอยู่ได้พี่น้องพุ่นน่ะป๊า
เดี๋ยวเสร็จเมนูต้มอึ่งพี่น้อง
ด โอ้ยพุ่นน่ะนั่นน่ะคือว่าทีมงานบ้านนาพาเพลินของพวกเฮามันถือว่าหมานอยู่เนาะนี่พอได้อยู่พุ่นน่ะเกือบเต็มของแล้วเนาะ
ของใหญ่พี่น้อง
เพราะว่าของเฮาบ่ใหญ่ปานใด
ท่านมาของใหญ่คือนั่งเต็มอยู่เลยพี่น้องเลย
<laughs> คือว่าสัญชาตญาณของอึ่งเนาะเวลาที่มันเต้นไปฮอดน้ำแล้วมันจะมันจะฮ้องเลยเนาะมันจะฮ้องหาหมู่และหมู่มันก็สิเต้นมาหาโลดคะแนนว่าอึ่งที่หาก็ออกมาแต่พื้นดินนี่ถือว่ามันจะบ่ฮ้องเนาะ
นี่นี่
มันจะเงียบก่อนนี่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 ยังอันนี้เขียดตะปาดนี่
ได้ปะ
เอานี่เด้ถือว่าแผนของพวกเราสำเร็จเนาะเอาอึ่งรออึ่งว้ามันจะเกินหั่นนะ
อันนี้ อันนี้โคมกันพี่น้องโคมกันอันนี้
นี่เนาะ นี่ป้าอึ่งกำลังกำลังผสมพันธุ์เนาะกำลังโคมกันเลยนี่
โคมกัน เออกำลังอึกกำลังมีความสุข
ถือว่าโอ้ทีมงานของพวกเรานี่ถึงว่าบ่หล่อแต่ว่าหากินหมานเด้อ เอฟ ซี <laughs> ทีมงานบ้านนาพาเพลินของเรานี่ถึงว่าจะหน้าตาจะบ่หล่อแต่ว่าหากินหมานแน่นอนเด้อนี่นะโอ้ออนซอนเด้ออนซอนเด้นี่แหละหากินแบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆฝนตกก็หาจับกบจับเขียดพี่น้องเลยนี่เนาะถือว่าเสียงเสียงอึ่งแซวแซวอยู่เนาะบ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะพอได้อยู่ได้กินฝนตกมาอย่างซี่กบเขียดก็ออกมาเฮาก็ไปหาจับมาพอได้กินอันนี้เฮาก็ได้หลายเติบแล้วเนาะนี่เกือบเต็มของแล้วจังหน่อยพวกเฮาก็สิเมื่อแหละแล้วพวกเฮาก็สิกลับแหละ
ของเขามันมันเต็มไว้
เพราะว่าของเขาบ่ใหญ่เด้มันก็เลยเต็มไว <laughs> นี่เนาะ เอฟ ซี เนาะเห็นอีกแล้วนี่ถือว่าจัดไปอีกหนึ่งผลงาน
อือแม่ไข่พี่น้องอือแม่ไข่
อ่าอีกไม่ไข่เลยนี่
เขาก็จับไปเรื่อยพี่น้องเนาะ
โอ้
จับไปเรื่อยอือแม่ไข่
เมื่อยเลยเนาะ เมื่อยเลยหลายเลยเมื่อยจับเลยเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
จับใส่เด้อ
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว สิเมื่อยเลยเต็มของแล้วนี่นักเลยนี่
ของน้อยมันเลยเต็มไป
ถือว่าเบาเบาทุยเพิ่นพาจับมื้อนี้ถือว่าได้หลายแล้วนี่เต็มของแล้วนี่ นี่สิเมื่อแหละเมื่อยแล้ว เฮาเอาก็สิพอแต่ได้กินแล้วก็สิพอเนาะสิบ่เอาหลายดอก ปะไว้ให้มันแผ่พันธุ์ปะให้มันออกไปไข่อีก เฮาบ่แม่นเอาไปขายเด้เฮาเอากินซื่อๆ เฮาก็สิเอาสำใดส่ำหนึ่งพอกุ้มอยู่กุ้มกินแล้วก็พอละสิเมื่อแหละจนนั้นก็ออกเมื่อแล้วนี่ เต็มของแล้ว เอามาเบิ่งผลงานเนาะเอามาเบิ่งผลงาน พวกเราไปหาอึ่งมื้อนี้เนาะเป็นจังไดได้หลายบ่ โอ้ เอฟ ซี ทุกคนเลยเบิ่งเด้อนี่ นี่มันอึ่งผลงานของทีมงานบ้านนาพาเพลินพวกเรามื้อนี้ ถือว่าโอ้ได้หลายเลยเนาะมื้อนี้เนาะนี่ สำราบอยู่นี่ อ่า
ใส่ใส่ถุงยางบ่ ใส่ถุงยาง
บ่ได้เอาหลายดอกอืมเอาพอดีได้กินแล้วก็พอ
ใส่เอาตัวแม่ก่อนนี่ตัวแม่ก่อน
อืมโอ้
แม่ใหญ่เนาะ
คนนะ
แม่ใหญ่ ตัวแม่ใหญ่ก่อนเนาะ
นี่แหละความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาเนาะ เอฟ ซี เอ้ย พอได้อยู่ได้กิน สำหรับคลิป หาอื่นก็สิ จบส่ำนี้เนาะ ถือว่าโอ้ ม่วนม่วนม่วนถือว่าอึ่งหลายหรือจับจนเมื่อยเลย เฮาก็ได้พออยู่พอกินแล้วเฮาก็สิเศร้าเนาะเฮาก็สิปันกันกินเมื่อกินแล้วก็สิกลับแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปหาอื่นก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะและขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube บ้านนา พาเพลินเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของพวกเรา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดี